เขาบอกว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเดินแก้ผ้าล่อนจ้อนไปแล้วจะไปเข้าบ้านญาติเป็นบ้านอาแท้ๆหวังจะไปปล้ำเหตุการณ์นี้มีคนบันทึกคลิปไว้ได้ด้วยครับ นี่คือมานัทครับถามว่าทำไมต้องใช้จอบไล่ทุบมานัทเพราะมานัทคลุ้มคลั่งอาละวาดอยู่เปลือยกายแล้วเดินพยายามจะเข้าไปข่มขืนอาแท้ๆของตัวเองแต่ญาติเห็นก่อนนี่ยังโชคดีมากทำให้มานัทต้องวิ่งหนีครับหนีเตลิดออกมาเลยนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านคีรีรัตน์ในพื้นที่ของวังเจ้าจังหวัดตากแล้วเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มานัทเป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยแก้ผ้าเดินทั่วหมู่บ้านด่าคนอื่นเข้าไปทั่วบางครั้งไปถีบประตูสังกะสีแล้วบุกเข้าไปทำลายข้าวของในบ้านคนอื่นมาแล้วอันนี้คือคลิปก่อนหน้านี้ล่าสุดมานัททำลายข้าวของในบ้านตัวเองทุบกระจกกระบะจนแตกหลังจากนั้น เห็นบอกว่ามีการช่วยตัวเองในที่สาธารณะด้วยนะครับสไลด์หนอนข้างนอก ก็มีการด่าพ่อด่าแม่ร้องเพลงเสียงดังชาวบ้านเอื่อมมากล่าสุดพ่อแม่แจ้งความจับลูกตัวเองเพราะทนไม่ไหวจริงๆครับ
แล้วเขาวิ่งไป ปั้มคนนั้นทีคนนี้ทีนี่พ่อเนี่ย
ไม่ไปทักเขาคน
มันไปทำเขาก่อน
เออ
ลูกเราเนี่ยนะ
เออ
แล้วเราคิดยังไงตอนนี้
เราคิดว่าจะเอาไปติดคุก ใช่
แค้นไหม
ฮะ
แค้นไหมเสียใจไหมลูกเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เสียใจแล้วมา
อืม
ทรมานเกินไปแล้วนะ
อ๋อเกินแล้วไม่เสียใจแล้วเกินมันเกินไปแล้วเนาะ
เกินแล้ว ถ้าคิดว่าถ้าอยู่อันตรายเดี๋ยวจะมาฆ่าเขาจะอะไรก็
อืม ถ้ามันอยู่นี่มันจะฆ่าเขาแน่นอน
ไม่ก็ว่าต้องเอาไปติดคุก
อืม อืมอืม
ให้นานมัน
อืม
ยังดี
คุณผู้ชมตอนที่พ่อมาแจ้งความมนัสไม่รู้อยู่ไหนนะครับตำรวจแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านช่วยกันตามหากว่าจะเจอกว่าจะเกลี้ยกล่อมมาดำเนินคดีได้ครับ
อันนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะหนึ่งคืออันตรายต่อมนัสเองแหละเดี๋ยวจะโดนรุมประชาทัณฑ์แล้วก็อันตรายต่อเพื่อนบ้านแล้วก็ประชาชนโดยรอบด้วยนะคะต้องเอาไปรักษาค่ะ
ค่ะ อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ